ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์คนร้ายลอบยิงนายอดุลคานหรือนายกมิงอายุ 58 ปีนายกอบต.ท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาโดยบุกเข้าไปยิงถึงในบ้านเลยครับขณะนั่งอยู่ใต้ถุนบ้านและก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลโดยถูกกระหน่ำยิงถึง 14 นัดครับล่าสุดในวันนี้ตำรวจทั้งจากสภ.ห้วยปลิงพื้นที่เกิดเหตุชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาชุดสืบสวนภาค 9 ตำรวจกองปราบกองกำกับการ 6 ตำรวจฝ่ายสืบสวนความมั่นคงจังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 ได้ร่วมกันลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนติดตามคดีนี้นะครับโดยได้เข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานที่บ้านพักของนายกมิงซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้นหลังใหญ่นะครับจุดที่ถูกยิงนี่อยู่บริเวณใต้ถุนบ้านขณะที่นายกมิงนั่งอยู่ตรงโซฟาไม้โดยพบหัวกระสุน1หัวขนาด 11 มม.ไม่พบปลอกกระสุนนะครับโดยพยานบอกว่าคนร้ายได้เดินเข้ามาทางข้างบ้านซึ่งบ้านไม่มีรั้วและก็กระหน่ำยิง 7-8 นัดตอนนั้นก็มีคนนอนอยู่ใต้ถุนบ้านด้วย1คนนะครับแต่ว่าวิ่งหนีทันเพราะว่าตอนคนร้ายเข้ามายิงนี่ยังไม่ทันสังเกตเห็นครับว่ามีคนนอนอยู่ด้วยส่วนเบาะแสของคนร้ายนี่ก็พอทราบแล้วนะครับจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ามาคนเดียวสวมหมวกใช้ผ้าพันหน้าแล้วก็ใช้อาวุธปืน 11 มม.ปรับแต่งให้ดูคล้ายกับปืนยาวแล้วก็มีถุงรองรับปลอกกระสุนปืนด้วยนะครับเนื่องจากที่เกิดเหตุนี้ไม่พบปลอกกระสุนส่วนประเด็นการสังหารเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ตั้ง ไว้กว้างๆนะครับไว้2ประเด็นคือเรื่องของการเมืองท้องถิ่นและก็เรื่องของธุรกิจรับเหมานะครับโดยนายกมิงนี่เป็นนายกอบต.ท่าม่วงมา4สมัยแล้วนะครับเป็นคนขว้างขวางในพื้นที่ชายแดนสงขลาคนหนึ่งเลยครับและก็ที่ผ่านมานะครับก็เคยโดนปองร้ายมาแล้วหลายครั้งนะครับเมื่อปีที่แล้วก็โดนเผารถไป4คันแต่เหตุการณ์นี้นายกมิงแจ้งว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ปีนี้เขาถูกลอบยิงมาแล้วด้วยนะครับ1ครั้งแต่ว่าปลอดภัยก็ไม่ได้แจ้งความเลยครับสุดท้ายเมื่อคืนนี้คนร้ายบุกเดี่ยวมายิงถึงในบ้านจนเสียชีวิตเดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับคดีนี้ตำรวจกำลังเร่งหาเบาะแสหาหลักฐานล่าตัวคนร้ายอยู่เชื่อมือตำรวจสงขลาสิครับไม่นานเกินรอเดี๋ยวก็รู้ใครยิงใครอยู่เบื้องหลัง ไปดูภาพเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจที่เกิดเหตุนะครับและก็บรรยากาศที่บ้านพักของนายกมิง
ไม่เกี่ยวกับว่าอยู่ภาคไหนนะ อยู่ชัดเจนไปทางนู้น เข้าใจ
ทำน่าเกลียดมั้งทำน่าเกลียดมั้ง
ก็เลยก็เศร้า ความหนัก
อ่า ประมาณ
<laughs>